สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มีคลิป เกี่ยวกับ forex นะฮะ ตอนกลางวันซีรีส์นะ <laughs> ตั้งชื่อตอนกลางวันฉันแอบเล่น forex นะฮะ ก็เป็นแนวทางการ เรียนรู้นะฮะแต่ว่าก่อนเรียนรู้ไม่ได้กะรวยอะไรนะ เพราะว่า ยังใหม่มากเลยครับสำหรับในเกมการเทรด forex นะฮะ สูตร 1HBBPP ก็คือว่า 1H คือ 1 ชั่วโมงครับ ใช้กราฟ 1 ชั่วโมงนะ BB คือ Bollinger Band ครับ PP คือ Price Pattern นะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะ <laughs> แค่ตั้งชื่อเป็นตัวเลขเฉยๆมันดูแบบ ดูแบบมีความเป็น unique หน่อยนะ EP 2 นะครับ วันนี้นะฮะ เริ่มต้นที่ ฮอกไกโดนะฮะชอบมากเลย บรรยากาศแบบนี้ฮะหิมะตกแล้วก็ นะฮะ ตอนนี้ผม เข้ามาเทรดนะฮะ เข้ามาเทรดตัว forex มี2คู่นะครับยูโรกับGB Great Britain ใช่ไหม ยูโรกับปอนด์นะปอนด์กับ USD แล้วก็มี short ทองครับ แต่เอ้า short แล้วมันไม่ขึ้นวะ ก็เป็นอะไรที่นะฮะ ยังคงขาดทุนอยู่นะครับ เน็ตหลุดไว้เดี๋ยวนะฮะ มาดูผลงานกันล่าสุดนะครับ ปรากฏว่านะฮะขาดทุนยับเยินนะครับ มีกำไรช่วงแรกเท่านั้นที่มีวันแรกที่กำไรนะครับ แต่หลังจากนั้นมานี่ก็ เอ้าเละเทะไหนฮะ เดี๋ยวนะ history เอ้า คืออะไร ปกติต้องมีนะครับ เดี๋ยวนะ history อ๋อ เน็ตมันไม่มาเว้ย all position เอ้า ผมจะไม่โกหกคุณนะครับ เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมารวมถึงวันนี้นะ เมื่อวานนี้ผม ได้กำไรมาประมาณสักน่าจะ 12 เหรียญนะฮะ แต่ ขาดทุนไป 20 กว่าเหรียญฮะ ก็หมายความว่า ผลประกอบการขาดทุนฮะ ขาดทุน วันนี้ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ขาดทุนอยู่ประมาณสัก 3 เหรียญฮะ วันนี้ไม่ค่อยได้เทรดเพราะว่าหน้าเทรดมันไม่ค่อยมีนะ ก็นี่มาช่วงบ่ายแหละตอนนี้ผมกำลังอัดนี่ก็มีเข้าอยู่ 3 ตัวนะฮะ ก็เป็น อันนี้ short นะครับ อันนี้ short เรียนรู้การ short อยู่นะครับ อันนี้ long ครับ long คือมันวิ่งขึ้นนะ เพราะมันสร้างฐานราคานะฮะ อันนี้ ลืมใส่ Bollinger Band ไว้ <laughs> นี่ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ยแบบปกติครับ คืออันนี้ สีเหลืองนี่ 20 วันครับ แล้วก็สีแดง 50 วันนะฮะ ก็ยังคงเป็นอะไรที่ลูกผีลูกคนนะ อันนี้ก็ ยังไม่กำไรชัดเจนนะทองคำก็ พอ short ปั๊บแม่งดิดขึ้นเลยครับก็ เห็นว่ามันเนี่ยมันกำลังจะมันเห็นมันหลุดแล้วล่ะเมื่อกี้มันหลุด ไอ้ตัวแนวรับนี้ไปได้แล้วแต่ว่ามันฟื้นกลับไปได้นะก็ ถือว่า รอเวลาอันนั้นไงล่ะ stop แล้วครับ โชคดีที่ผมเข้าไปที่แค่ 5 เหรียญเนี่ยครับทองคำก็ขาดทุนเล็กน้อยครับ 0.70 เหรียญนะฮะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เวลาฉัน short แล้วเธอกลับดิดขึ้นนะทุเรศจริงนะฮะ ไม่ <laughs> เป็นไรตั้ง alert ไว้ วิธี alert ง่ายๆนะครับ ตัว IQ Option ข้อดีมันคือว่ามันอันนี้นะ มันง่ายครับมันง่ายต่อการเทรดเหลือเกินนะเนี่ยถ้า alert เขาเนี่ย คือถ้าใช้ทาง PC จะดีนะ คุณลากเมาส์มาใช่ไหมแล้วก็ให้มันให้ระนาบมันอยู่ตรงไหนที่คุณต้องการนะแล้วคุณก็คลิกที่บวกนะครับแล้วก็ไปที่ ก็ปรับใกล้ๆกันเนี่ย alert เนี่ย มันก็จะ alert ให้คุณครับ พอราคาถึงมันก็จะเตือนให้คุณนะเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ข้อดีของ alert นะฮะ ข้อดีของ IQ Option นะครับนี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้ IQ Option นะฮะ ก็ วันนี้ไม่ค่อยได้เทรดนะฮะ ไม่ค่อยได้เทรด อีกอย่างมันมีให้ดูนะเนี่ย วิธีการเลือกของผมนะผมใช้หลักการนี้ฮะ เวลาเลือกสินทรัพย์เทรดนะคือไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นไม่จำเป็นต้องเป็น forex ก็ได้นะเป็นหุ้นก็ได้นะ คือผมจะดูเนี่ย สังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวผมลบออกก่อนนะ นะฮะนะครับ มันจะมี ไอ้ตัวเขาเรียกว่าผมเรียกว่า spread นะตรงนี้นะเห็นไหมครับ spread ตรงนี้ ราคาในนี้ราคาปัจจุบันมานะครับราคาปิดมานะครับแล้วก็มันจะมีข้างบนจะมีเส้นประบนล่างใช่ไหมเส้นประบนก็คือว่าเป็นราคาที่ถ้าคุณ ไปที่ตัวนี้มันจะเป็นซื้อครับ ซื้อคุณจะต้องจ่ายแพงกว่าราคาปิดมัน ตามที่เขากำหนดไปฮะเนี่ย เล็กน้อยฮะเล็กน้อยฮะถ้าขายก็ ถ้าคุณ short มันก็จะ ราคาก็จะต่ำกว่าราคาปิด เล็กน้อยครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ทุกตัวเป็นงี้นะมันจะมีหลายตัวสมมุตินะอย่างเช่นถ้าคุณดูหุ้นนี่เช่นกันนะผมให้คุณดูหลายๆตัวนะ หุ้นเนี่ยตัวที่มัน แตกต่างนะครับบายเย็นนะครับ อันนี้เป็น BMW นะครับ spread เพราะนี้ช่องว่างช่องห่างระหว่าง ราคาปิดกับราคาที่เขาให้คุณซื้อมันจะต่างกันนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกเอานะเป็นผมเนี่ย ผมจะไม่เลือกเข้าไอ้ตัวที่มันแบบ ช่องห่าง จากราคาปิดมากเกินไปนะเพราะว่าผมว่าผมเสียเปรียบครับเสียเปรียบเรื่องต้นทุนนะ ต่างจากตัว Adidas ครับนะครับมันจะแคบมากเลยนะครับจะแคบกว่านะครับ เช่นกันครับกับตัวที่เรียกว่าเป็น ตัวที่เรียกเป็น คริปโตเคอเรนซีนะครับคริปโตนะ คริปโตเคอเรนซีบิตคอย นี่ จะมี spread ผมเรียกว่า spread แล้วกันนะราคาเสนอซื้อเสนอขายเนี่ย แคบครับแคบที่สุดแล้วแต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะ ถ้าเป็น Dash นะฮะ Dash เห็นไหมครับว่าเนี่ย ราคาเสนอราคาให้คุณซื้อเท่านี้ฮะ ถ้าซื้อทันทีนะ ก็ถือว่า แพงครับแพงกว่า ราคาปิด เกินมากเกินไปครับอันนี้ผมก็ไม่เล่นนะครับมันถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ ก็เลือกเอาครับเลือกเอาที่มันนำเสนอราคาเขาเสนอราคาเสนอซื้อที่มัน ไม่แพงมากเกินไปนะให้เราพอ ไม่เสียเปรียบมากเกินไปนะนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอนะ ล่าสุดผมก็ไป ร้านหนังสือนั้นแล้วเราลองไปเปิดดูหนังสือที่เกี่ยวกับการ forex นะเทรด forex นะ ก็พบว่าส่วนใหญ่นั้นมันก็ เป็นการแบบ นำเสนอไอเดียประเภทที่ว่ากำไร มากๆนะกำไรมหาศาลกำไรซ้ำกำไรร้อยเท่าอะไรเงี้ย โดยอะไรครับโดยเขาชูจุดขายตรงที่ว่า มันมี leverage สูงๆครับเขาเรียกว่า multiplier ตรงนี้ฮะเนี่ยนี่คือ สิ่งที่เรียกว่าทำให้ forex มันน่าสนใจคือคุณมีเงินน้อยคุณก็เทรดได้นะ ทำเงินได้มากกว่าเงินที่คุณมี อย่างมากมายนะแต่นั่นเป็นด้านที่เป็นเรื่องราวของด้านบวกนะ หรือฮันนีมูนนะด้านสวยงามแต่ว่า ด้านแย่ก็มีนะครับบางคนเนี่ย มีเงินมาสัก100 เหรียญแต่ว่า เขาให้คูณใช่ไหมคุณก็เทรดด้วยจำนวนที่มันมากกว่า อันนี้ก็เรียกใช้ margin ใช้ margin ที่มันมากกว่า เงินทุนที่ตัวเองมีครับนั่นก็พลาดครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า โอกาสที่คุณจะพลาดมีมากกว่าโอกาสที่คุณจะชนะนะครับ ผมเองเนี่ยนะก็ไม่แน่ใจว่าผมเองก็ ไม่เชิงว่าผู้เชี่ยวชาญเลยนะผมเองก็เพิ่งมาใหม่ ผมก็เหมือนคุณแหละ ยังใหม่มากในเกม forex ผมก็โดนฮะ <laughs> ผมก็โดนให้ stop loss อย่างมากมายมายัง มานี่เห็นครับ ที่ผ่านมาผม stop วันนี้ผม stop เลยครับ stop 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 ขาดทุนเลยครับ ขาดทุนแบบรัวๆนัวเนียเลยครับเนี่ยโอ้ติดต่อกันไม่ได้งูแบบ ขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำลากซ้ำเล่านะครับเนี่ยเมื่อวานก็มีขาดทุนแล้วก็มีกำไรบ้างครับเนี่ย กำไรอยู่บ้างเนี่ย แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ ขาดทุนนะครับ ก็ทำให้ผลประกอบการนี้ก็ ย่ำแย่นะครับ ผมเคยมีอยู่ 500 ใช่ไหม ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 467 เองครับ หายไปเท่าไหร่ หายไป เกือบ 40 เหรียญเลยนะครับ <laughs> นี่ขาดทุนนะครับ ไม่กำไรนะ นี่ก็เป็น ความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงของมือใหม่ที่มาเทรดนะครับ ยังดีนะที่ผมใช้หลักการผมแบ่งเงินซื้อน้อยๆแล้วก็ไม่เกินจำนวนเงินที่ ผมมีอยู่นะ มันทำให้ผมมีสายป่านที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็ถือว่าช่วงนี้เรียนรู้ไว้ก่อนครับ ถ้าผมคิดว่าถ้าผมเจอไอเดียดีๆนะที่ทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอและ สม่ำเสมอแล้วก็ได้อย่างชัดเจน ผมจะอาจจะเขียนหนังสือคุณอ่านสักเล่มนึงนะครับกับ forex นะฮะก็ภาวนาให้ผมชนะ อย่างสม่ำเสมอแล้วกันนะครับ แล้วคุณจะได้อ่านงานผมแล้วกันกับ forex นะฮะ ก็เท่านี้นะครับเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับ ซีรีส์ตอนกลางวันฉันแอบเล่น forex นะฮะ EP 2 นะครับ ก็ยังคงขาดทุนอยู่นะครับ แต่ว่า ยังไม่หมดตัวครับ ยังไม่ต้องล้างพอร์ตครับ เพราะว่า ยังมีเงินทุนเหลือมากมายนะครับ จะเรียนรู้ต่อไปครับจนกระทั่งเจอแนวทางที่ สำเร็จและผมจะแชร์ให้คุณได้อ่านผ่านหนังสือนะครับ ตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ